โอเค สวัสดีครับ มา test กล้องก่อนส่งนะ กับ ตัวที่พี่หนึ่งลงขายไว้นะครับ เป็น Nikon อี เอ็ม เนาะ body ตัวเล็ก อืม ให้ดู ภายนอกกันก่อนนะครับ ก็จะ มีรอย ขนแมวนะ ตามภาพที่พี่หนึ่งลงไว้ในเพจนะครับ แล้วก็ใน ไอ จี นะ ก็ลงตามนั้นเลย แล้วก็ตัวกล้องมันใหม่มากนะครับ ตัวฟองน้ำเนี่ยยังไม่เสื่อมนะ นี่คือฟองน้ำที่มากับตัวกล้องนะ แล้วก็โฟกัสสกรีนจัดการ ทำความสะอาดให้แล้วนะครับ ตัวกระจกด้วยเนาะ อืม มาดูภายในกัน ภายใน ทำความสะอาด ไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นฟองน้ำเดิมที่ติดมากับกล้องเลยนะ เพราะว่าพี่หนึ่งถูแล้ว มันไม่เสื่อม ก็เลยไม่ได้เอาออกนะครับ ทุกอย่างเดิมๆของกล้องเลยนะ ภายในช่องมอง อืม ก็จะเห็นตัว speed shutter นะ เข็มบอก speed shutter แล้วก็ฝา อืม อันนี้เป็นตัวเช็คแบตนะ อืม ไฟติดนะครับ พี่หนึ่งใส่ถ่านไว้แล้ว โอเค ทีนี้จะมาลองที่ชัตเตอร์ B ขึ้นเฟรม กดถ่าย ชัตเตอร์ B นะ มาที่ เอ็ม เก้าสิบ ก็คือ speed เก้าสิบ นั่นเอง อืม แล้วก็จะมี auto auto เนี่ย เดี๋ยวจะใส่กับเลนส์ test ให้ดูอีกทีนะครับ ให้ดูภายนอกกันก่อน ไอ้ตรงเนี้ย เดี๋ยวพี่หนึ่งจะเช็ดไปให้นะ เพราะว่ามันเป็น ฝุ่นนะครับ ก่อนส่งก็จะทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบ แล้วก็จะถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปนะ แล้วก็ self timer ขึ้นฟิล์ม ดึงลงมานิดนึง อืม timer ทำงานนะ พอเสร็จแล้วก็ช่วยมันดันกลับไปนิดนึงนะครับ ให้มันอยู่ กับร่องข้างในนะ อันนี้เป็น หูคล้องสายนะครับ ของ Nikon คือตัวกล้องตัวนี้มันมาสภาพดีมาก แล้วก็ มาแบบสภาพเดิมๆเลยนะ อืม ก็จัดการล้าง ในส่วนด้านในภายในนะครับ จัดการทำความสะอาด เนาะ อ่ะ ต่อมา เป็น ห้าสิบ เอฟ สอง ตัวนี้ ชิ้นเลนส์ล้างแล้วนะ ชิ้นเลนส์ ใสนะครับ แต่อันนี้ เดี๋ยวพี่หนึ่งจะเช็ดให้ดูเลยดีกว่า แต่ขออนุญาตเป่าแล้วกัน ชิ้นเลนส์จริงๆมันใสนะ แต่มันโดนนิ้วมือพี่หนึ่งนิดนึง ก็เดี๋ยวจะ เช็ดทำความสะอาดให้อีกทีนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปส่งให้เจ้าของอีกทีหนึ่งนะ แหวนโฟกัส ปกตินะ ปรับ F หมุนทุกคลิกนะครับ ตั้งแต่ เอฟ สอง ไล่มาเรื่อยๆ จนถึง สิบหก โอเคนะ ก็จะประมาณนี้กับตัว เลนส์นะครับ เวลาใส่ ให้หมุน ไปที่ ห้าจุดหก นะ ให้ไอหูกระต่ายเนี่ย มาอยู่ตรงตรงจุดเนี้ยนะครับ มันมันจะอยู่ที่ ห้าจุดหก พอดี และตอนใส่ ก็เอาใส่ จุดสีขาวๆ วางอย่างนี้ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวพี่หนึ่งก็ไม่ อืม โอเค แล้วก็หมุนขึ้นไป มันก็จะล็อกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ เพราะว่ามันเป็นเลนส์ เอ่อ เป็นเลนส์ธรรมดาไม่ใช่ เอ ไอ เนาะ แต่เวลาใช้งานก็ใช้งานได้ปกติแมนนวลนะครับ ตัวนี้นะ อ่า ทีนี้พี่หนึ่งจะเปิด เอฟ สอง ไว้ ไอ เอส โอ ที่ ตั้งไว้ สองร้อย แล้วกันนะ วิธีใช้งานใส่ฟิล์มไปครั้งแรกเนี่ย ขึ้นชัตเตอร์ ถ้ามองด้านใน จะเห็นนะ ตัวเข็ม มันไม่โฟกัสนะครับ มันโฟกัสยากนิดนึงนะ คือตัวเข็มเนี่ยมันจะอยู่เหนือ หนึ่งพัน ให้เราขึ้นฟิล์มสี่ครั้ง อ่าเนี่ยลงมาละ ขึ้นประมาณเนี้ย เนาะ พอพี่หนึ่งขึ้นไว้แล้วนะครับ มันก็เลยเข็มมันก็เลยลงมาเนี่ย เข็มวัดแสงนะ ถ้าเห็น อืม เห็นไหม วัดแสงทำงานปกตินะครับ มันก็จะ speed ก็จะทำงานตามค่าแสง อย่างตอนนี้ พี่เน่งปิด เห็นไหม เข็มมันก็จะ อ่า อันนี้ลงมานะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะ อืม อืม ทีนี้ถ้า F แคบแคบ speed ก็จะช้านะครับ แต่เดี๋ยวมันต้องใช้เป็นระบบนี้ อืม ให้สังเกตที่กระจกเอาแล้วกัน ที่มันกระพริบดำๆนะ เห็นไหม speed จะช้าลงเห็นไหม อืม speed จะตามเข็มข้างในนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะ ต้องขออภัยด้วย เพราะว่ากล้องมันไม่ได้โฟกัสไอตัวเข็มข้างในนะครับ เห็นไหมเอ่ย จอสุดแล้วนะ อืม น่าจะเห็นนะ หนึ่งต่อหกสิบ เนี่ย ถ้าพี่หนึ่งเอามือปิดหน้าเลนส์ เข็มก็จะตกลงเห็นไหม เพราะมันจะมืด อ่า ก็จะประมาณนี้ เนาะ กับไอตัววัดแสง เนี่ย แต่ถ้าเอาไฟส่อง speed ก็จะเร็วขึ้นเห็นไหม อืม ปรับไปที่ เอฟ สอง เลย อืม นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ให้ดูที่ตัวกระจกมันกระพริบแล้วกัน อืม เห็นไหม มันก็จะเร็วขึ้นโอเค อันนี้คือในโหมด auto นะ แต่ถ้าอยู่ในโหมด เก้าสิบ ก็คือไม่ใช้ถ่านหรือถ่านหมด speed ก็จะคงที่ที่ หนึ่งต่อเก้าสิบ ถ้าเป็น auto ก็จะตามค่าแสงนะครับ โอเคนะ อันนี้เป็นตัวกรอฟิล์ม กดลงไปมันก็จะหมุนฟรี พอขึ้นฟิล์ม มันก็จะล็อก อ่ะ ทีนี้มาที่นับฟิล์มกัน จะขอไปเร็วๆเลยนะ เก้า เท่าไหร่ละ เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ ก็จะรีเซ็ตด้วยการเปิด ฝาหลัง ก็จะกลับมาที่ตัว S เหมือนเดิม Nikon อี เอ็ม เป็น body ที่ใช้งานง่ายนะครับ คือเขาทำออกมาให้ใช้งานง่าย แค่ใส่ฟิล์ม ใส่ถ่าน ปรับไปที่ auto ปรับ ไอ เอส โอ ตรงนี้ ตามฟิล์มที่เราใส่แค่นั้นเอง แล้วก็มาจัดการที่เลนส์ รูรับแสงที่เลนส์เอานะครับ เวลาถอดเลนส์เหมือนเดิม หมุนไปที่ ห้าจุดหก กดตัวนี้ลง แล้วก็หมุน ยกขึ้น อืม โอเคนะ อืม ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับ ให้ดูในช่องมองอีกทีหนึ่งนะ ช่องมองใสนะครับ จัดการไปแล้ว โอเค กล้องกับเลนส์ตัวนี้ ของแถมก็จะมีฟิลเตอร์ เดี๋ยวจะใส่ไปให้เลยนะ แล้วก็เป็น hood ขนาด ห้าสิบสอง มอมอ คือหมุนใส่ไปเลย ถ้าจะใช้นะครับ หรือถ้าไม่ใช้ตัวนี้ฝาปิดนะ บีบ แล้ววางลงแบบนี้ นี่ แค่บีบ แล้วก็วางลงนะ มันก็จะอยู่ละ โอเค แล้วก็มี แอล อาร์ สี่สิบสี่ สี่ก้อนนะครับ ทั้งหมดตามนี้นะ ก็เดี๋ยวก่อน ก่อนแพ็คกล้องเนี่ย พี่เหน่งจะทำความสะอาดทั้งเลนส์และ body อีกหนึ่งรอบ แล้วก็จะถ่ายรูปเอาไว้นะครับ ก่อนที่จะแพ็คใส่กล่องนะ